สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ้อกับสาวนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่านะคะมื้อนี้มามื้อนี้สิพามากินป่นเด้อค่ะนี่ ป่นปลาแซ่บๆนะผักก็มีมะเขือนะคะสดๆนะคะหิวข้าวมาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันบ่เว้าหลายความกินเลยค่ะนี่ ป่นปลานะคะนี่มันแห้งปลาทูป่นปลาทูแห้งๆ อื้อหือ มื้อนี้กินง่ายๆเนาะค่ะ มะเขือตอแหลค่ะ มักแห้ง ไม่น้อยแต่กรอบ มันน้อยค่ะกรอบ ของแซ่บขึ้นอยู่ที่ผู้หมักเนาะ หอมไหม บ้านสะตอยเอิ้นผักเสริมนะว่าผักสะระแหน่ กับผักแพวเนาะพี่น้องเนาะ เอียงให้เบิ่ง เอาถาดมาพิดเนาะ แล้วมันถาดแบนๆเนาะ หวานสุด เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง เพราะว่าบ่ว่าหยังก็ตามเนาะค่ะ เก็บมาสดๆนี่สิหวานกรอบแล้วก็งาม จะอ่อน เอาถั่ว เก็บสดๆนี่มันสิหวานเนาะค่ะ ป่นแห้งก็เลยเอียงได้ บ่คว่ำ ก็ต้องเอาถาดมาปิดมื้อนี้ ดีตัวผักบ่หลาย อ่อนๆแซ่บๆ กินบ่หมดเด้อพี่น้อง เฮ็ดมาหลาย เต็มถ้วยเนาะ กินแล้วที่กินได้เนาะค่ะ บาง FC เพิ่นก็ว่ากินบ่หมด <laughs> มันหลายนะคะ แต่เฮาอยากเอาใส่มันงาม แล้วการรับชมเนาะค่ะ จะให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งเนาะนะว่า ในกิจวัตรประจำวันของเฮา หรือว่าท่านใดที่อยู่ไกลบ้านเนาะค่ะ บ่ได้กินกับข้าวบ้านเฮา ก็เลยนำมาเสนอเนาะ บางเทื่อก็สิเฮ็ดหลาย เต็มมันก็กินบ่หมด บ่อยากให้มองตรงที่ว่าต้องกินให้หมดนะคะ อยากให้มองว่า เออ นี่เนาะ เฮากินแซ่บบ่กับข้าวบ้านเฮานะคะ กินแบบบ้านๆ นะคะ ผักธรรมชาติแบบนี้นะคะ เพลิดเพลินในการเบิ่งเนาะค่ะ เห็นบ่คะเนี่ย คือมะเขือเนี่ย สดๆ งามๆ แซ่บค่ะ <coughs> กินเลย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ นำแหน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศนำนะคะ ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆ มาโดยตลอดนะคะ ขอทุกท่านมีความสุขและก็ประสบความสำเร็จในทุกๆ เรื่องด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลย สำหรับวันนี้พอแค่นี้ละค่ะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อๆ ไปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวดอยนาแกนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ